สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามารีวิวรถนะคะ อีกรุ่นหนึ่งที่หลายคนอยากได้เป็นเจ้าของนะคะ นั่นก็คือ Honda CR-V คันนี้ค่ะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ อี นะคะ เป็น โฟร์ wheel หรือว่าเป็นตัวขับสี่นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ ใครที่หารถขับสี่นะคะ ขับไปวิ่งต่างจังหวัดหรือว่าวิ่งในเมืองนะคะ ขอแนะนำคันนี้เลยค่ะ สีขาวสวยมากๆเลย เดี๋ยวจะพาชมภายนอกและภายในกันนะคะ ว่าสเปคและ detail จะเป็นอย่างไรค่ะ เริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนนะคะ ด้านหน้าโฉมนี้จะเป็น CR-V โฉมเก่านะคะ ความสวยงามก็จะโค้งมนแบบนี้เลยค่ะ ล้อแม็กนะคะ ได้เป็นแบบนี้มานะคะ จะเป็นล้อเดิมที่ติดมากับรถนะคะ ด้านข้างนะคะ สันคมต่างๆนะคะ ยังมีความคมนะคะ ไม่ได้มีรอยทู่ใดๆ ก็แปลว่ารถคันนี้นะคะ ยังไม่มีการถูกเฉี่ยวถูกชนหรือว่าชนหนักจนถึงโครงสร้างมานะคะ ด้านหลังนะคะ สแตมป์ CR-V นะคะ บอกชัดเจนเลยว่าเป็น โฟร์ ดับเบิลยู ดี หรือว่าคันนี้เป็นขับสี่แน่นอนค่ะ เซ็นเซอร์ที่มาให้ด้านหลังสำหรับคันนี้ก็จะเป็น สอง จุดตรงกลางนี้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ มีกล้องถอยมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดด้านหลังให้ชมกันนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ ถาดรองถาดใหญ่ๆแบบนี้เลย ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะค่ะ จะเป็นจุกระเป๋าเดินทางไซส์ที่ใหญ่ที่สุดก็สามารถใส่ได้ทั้งสองสามใบเลยนะคะ คือกว้างมากๆเลยค่ะ หรือว่าให้น้องๆเด็กๆเข้ามานั่งด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เบาะสามารถพับได้นะคะ ทั้งสองตัว เดี๋ยวเราไปชม detail ด้านในกันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับตัว CR-V คันนี้นะคะ เบาะที่ได้จะเป็นเบาะหนัง เบาะหนังสีดำนะคะ รูปทรงขนาดใหญ่นะคะ รับกระชับกับ ในส่วนในส่วนของผู้ขับขี่ค่ะ พวงมาลัยที่ได้จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ออปชั่นเพิ่มลดเสียงรับโทรศัพท์นี่ตรงนี้ได้หมดเลย แล้วก็เป็นแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะคะสำหรับคันนี้ คอนโซลส่วนกลางนะคะ จะเป็นวิทยุนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ อ่า ตรงนี้เป็นที่วางแก้วนะคะ แล้วก็ที่เก็บสัมภาระกระจุกกระจิกนะคะ จะอยู่ตรงนี้ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ ช่องชาร์จจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ ตัว CR-V คือมันหรูหรามากๆอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงจะลองสตาร์ทให้ฟังเสียงรถกันนะคะสำหรับคันนี้ คันนี้นะคะเป็น ซี อาร์ วี เป็น ซี อาร์ วี ปี สองพันสิบสี่ นะคะ แอร์ที่มาเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นแอร์ออโต้เนาะ คือสตาร์ทปุ๊บ แอร์ติดปั๊บเลยทันทีค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าไมล์คันนี้ค่อนข้างไมล์น้อยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะ พอเอามาปีเอาปี สิบสี่ มาหานะคะ จะเห็นได้ว่าคันนี้เป็นรถใช้งานปกตินะคะ วิ่งไม่เยอะ แล้วก็ถือว่าเป็นรถที่ไม่ช้ำเนาะ มีปุ่ม Eco Mode มาให้ด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันค่ะ สำหรับในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เบาะที่ได้ก็จะเป็นเบาะหนัง ขนาดใหญ่สีดำนะคะ คันนี้มีแอร์หลังมาให้แล้วนะคะ อืมเรียกว่าสะดวกสบายกันเลยค่ะทีนี้ค่ะสำหรับใครที่อยากได้ ซี อาร์ วี ขับสี่ คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสี่ ราคาไม่แพงเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือว่าคันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น นิดๆเท่านั้นเองนะคะ ใครที่อยากได้เป็นเจ้าของนะคะ ก็โทรสอบถามเข้ามาที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างหรือว่า แอท Thor Auto ได้เลยนะคะ ส่วนสำหรับใครนะคะที่อยากดู Honda รุ่นอื่น หรือว่ารถครอบครัวรุ่นอื่นนะคะ ก็คอมเมนต์เอาไว้มาได้เลยนะคะสำหรับช่องรีวิวเหล่านี้นะคะ หรือว่าลูกค้าจะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะลงให้ทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ